One News ตรงไปตรงมา
น้องเดียครับถ้าพูดถึงหนุ่มร็อกเกอร์ขีดฮิปฮอปเสียงมีเสน่ห์เอกลักษณ์มาเท่คุณนึกถึง
โอ้โห พี่พูดมาขนาดนี้ชัดเจนมากค่ะ พี่แบงค์แคชค่ะ คือน้ำเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
อืม
บวกกับลีลาท่าทางรู้เลยต้องเป็นเขา
แต่ว่าเราไม่ได้ยินชื่อของแบงค์แคชมาปีครึ่งแล้วเนาะ
อืม นั่นน่ะสิเขาไปซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
อันแน่จะบอกว่าวันนี้ต้องโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเขากลับมาแล้วพร้อมกับแนวเพลงสไตล์ของ อี ดี เอ็ม และพิเศษไปกว่านั้นก็คือ แฟน ๆ รายการของช่องวันของเราเนี่ย จะได้ดูภาพ preview เป็นที่แรกที่แรกเลยนะ
โว้
กับเพลงที่มีชื่อว่าอย่า say yes ไปดูกันครับ
โอ้ดูอินเตอร์มากเลยอ่ะ
โถสั้นขนาดนี้นะ อุตส่าห์ตั้งใจดูตืดตืดตืดอย่า
เออ
say yes เอ้ย
เออ นี่เป็นครั้งแรกที่เอามาให้ดูกันแบบนี้ เราขอปล่อยออกมาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มดีกว่านะคะ อย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่ครั้งแรกเลยในเที่ยงรายวันแต่ถ้าใครที่ดูไม่ทันเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่ YouTube Channel ค่ะ หรือว่า Facebook นะคะของค่าย Grand Music ได้ในวันศุกร์ที่ สิบสอง ก็คือวันนี้แหละ หนึ่งทุ่มตรง
จากเรื่องของเพลงนะครับ ไปต่อกันเรื่องของแอนิเมชันดีกว่า จริงๆแล้วทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะนำเสนอความน่าสนใจและความพิเศษของการ์ตูนเรื่องใหม่ของดิสนีย์นะครับที่มีชื่อว่า ZOOTOPIA นครสัตว์มหาสนุกนั่นเองนะครับ แต่ที่พิเศษไปนั้นก็คือว่าทั้งช่องวันของเราเนี่ยเป็นช่องเดียวที่ทางดิสนีย์สตูดิโอ
ค่ะ
เขาให้บินไปทำสกู๊ปที่นั่นได้เลย ไปชมถึงความพิเศษ ว่าเรื่องนี้ทำไมมันถึงจะกลายเป็นแอนิเมชันที่โด่งดังที่สุดในปีนี้ครับ
Exclusive มาก ๆ เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเรื่องตัวละครหลักของเรื่องนี้นะคะ
อืม
แน่นอนเป็นเจ้ากระต่ายนะเจ้ากระต่ายมากับสุนัขจิ้งจอก
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆตามธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เนี่ยเขาจะรู้ว่ากระต่ายกับสุนัขจิ้งจอก มันไม่น่าจะเป็นสัตว์ที่ควรจะอยู่คู่กันนะคะ
เขาเรียกว่าอาหาร
<laughs> ใช่
มากกว่า
อาจจะเป็นคู่แต่คู่ในห่วงโซ่ของอาหารนะคะทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาถึงได้เลือกให้ สอง ตัวละครนี้มาอยู่คู่กัน เอาเป็นว่าตามพี่ไมค์กุลธีราไปที่ Disney Studio กันเลยค่ะ
ZOOTOPIA ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องใหม่ล่าสุดของ Walt Disney Animation Studio ผู้สร้างสรรค์ผลงานแอนิเมชันดัง ๆ มาแล้วมากมาย อย่างเช่น Big Hero หก หรือว่า Frozen ครั้งนี้ดิสนีย์ก็กลับมาในรูปแบบยกสรรพสัตว์ทั้งป่า มาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ในเมืองซูโทเปียกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะซูโทเปียก็ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องเดียวของดิสนีย์ที่ทำลายสถิติในการสร้างสรรค์เหล่าตัวละครสัตว์ออกมา เป็นจำนวนมากที่สุดถึง เจ็ดสิบห้า สายพันธุ์เลยทีเดียว แต่ถึงซูโทเปียจะมีสัตว์มากมายกว่า เจ็ดสิบห้า สายพันธุ์ ดิสนีย์กลับเลือกให้จูดี้ฮอปส์กระต่ายสาวตัวเล็กๆ นั้นมีความฝันอันยิ่งใหญ่มาเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ค่ะ
Hours left. We can only solve it together.
It's not about how badly you want something, it's about what you are capable of.
I am a real cop.
People think that bunnies are cute and sweet and not very tough. So we thought, well, Judy Hopps as this uh, as the main character, who's
Mm-hmm.
really trying to make people believe that she's a lot more than this little cute fuzzy bunny, and she's she's a very tough character. She's very driven, but she's got a lot of obstacles in her way because she needs to convince animals along the way that she's more than what she appears.
Mm-hmm. Because she wants to be a police officer, and she has this sense of justice, of, of helping people, of, of trying to uh, make the world a better place by fighting crime and taking on bullies.
She does. Mm-hmm.
And, um, but she's a bunny,
Yeah.
you know, so, and in this world, bunnies normally don't become police officers. Um, in, in this world, the police officers are big animals like rhinos and hippos and, and buffalo and elephant, you know, so she has this huge kind of uh, journey ahead of her,
Mm-hmm. Mm-hmm.
trying to prove that a little tiny bunny can be a police officer just like these big guys.
Yeah.
การผจญภัยในเมืองใหญ่ของกระต่ายสาวตัวเล็กนามว่าจูดี้ฮอปส์ในฐานะตำรวจของเธอ ก็ทำให้เธอได้มาพบกับนิกวาลสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ กระต่ายกับสุนัขจิ้งจอกก็เป็นสัตว์ที่ไม่ถูกกันเอาซะเลย แต่ว่าทั้งนี้ค่ะทางผู้กำกับแล้วก็ทีมงานได้เล็งเห็นถึงความสัมพันธ์แบบคู่หูคู่กัดในครั้งนี้ ที่จะทำให้การสร้างสรรค์เรื่องราวผจญภัยแสนสนุกขึ้นมาได้
But nature always gives animals special skills to survive, and while one may have amazing night vision, another may have incredible hearing and an air-powered elephant tranquilizer.
Well, it's just natural conflict because they are natural enemies and they have completely different points of view of life. And they are um, forced together uh, because Judy needs him to find this character in the movie. And so through this journey together, um, they end up discovering different things about each other and appreciating each other and learning also a lot about themselves at the same time. So it's a very interesting journey because um, it's like life, you know, you just learn a lot about yourself.
กระต่ายตำรวจสาวจูดี้ฮอปส์และสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์นิกวาลคือตัวละครหลักของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องซูโทเปีย แต่เนื่องจากซูโทเปียที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองแห่งสรรพสัตว์ ทางผู้กำกับแล้วก็ทีมงานก็เลยใส่ความน่ารักความน่าสนใจ รวมถึงสอดแทรกมุกตลกให้กับสัตว์อีกมากมายหลายชนิดด้วยล่ะค่ะ
Well, a quick word about sloths.
Oh, I see what you did.
Um,
That's an invert. Yeah, I get it.
uh, sloths, well, they move slow.
Okay. They do.
You know, they, we, we all have seen sloths in the wild.
Yeah,
You know, I,
that's true.
I thought they were asleep, or, or I didn't even think they were alive, you know.
Yeah? No, they're not.
They're
<laughs> No, it's true.
really, um, But in, in Zootopia, um, we said, well, where, where would, uh, sloths fit in? We gotta have sloths.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Everyone loves sloths. Where
Yep, they do.
it turned out, well, they, they work great, uh, at the D M V, at this kind of bureaucratic office, um,
Yeah. Yep.
with long lines. And, um, because if you work at a D M V, you gotta be slow.
You gotta.
You know, I don't know if it's the same where you're from, but, you know, around here, one of the number one requirements of working at the D M V, gotta be slow, you know.
Yeah.
We are in a really big hurry.
I am on
It?
break.
จากลักษณะเด่นและนิสัยของสัตว์ต่างๆ ที่มีทั้งความน่ารัก และก็มีมุกตลกแอบแฝง ที่ทางผู้กำกับและทีมงานได้ใส่เข้าไปเป็นสีสันของตัวละครแต่ละตัวนะคะ ก็น่าจะเป็นจุดหลักที่ทำให้ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแฟนภาพยนตร์แอนิเมชันของ Walt Disney เอง หรือว่าแฟนของสัตว์ต่างๆ หลากหลายชนิด ตั้งหน้าตั้งตารอชม ZOOTOPIA กันทั่วโลก อย่างไรก็ตามสำหรับแฟนๆชาวไทย อย่าลืมติดตามเรื่องราวของสัตว์ต่างๆ เหล่านี้ได้ใน ZOOTOPIA เร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
One News ตรงไปตรงมา